ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ออมออการสร้างนะครับ วันนี้ผมมาเล่าสั้นๆก็แล้วกันนะครับว่า เอ่อวันนี้ได้ไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องเรานะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมมีตลับนะครับ ตลับเก่านะครับ ซึ่ง เอ่อสมัยก่อนนะเคยใส่พระหูยานลพบุรีนะครับ อันนี้ใบนี้ก็ทำไว้นานละนะครับเดี๋ยวจะกลับไปใส่พระหูยานลพบุรีนะครับ แต่ที่ผมเอาพระมา ขึ้นมาเอาตลับขึ้นมาเอามาทำอะไรนะครับ ก็คือผมเนี่ยได้เหรียญมาใหม่สองเหรียญนะครับ คือเหรียญ ครูบาศรีวิชัยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสองสี่แปดสองครูบาศรีวิชัยนะครับ บล็อกสองชายนะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญหลักนะครับของภาคเหนือนะครับหรือเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งดินแดนล้านนาเลยนะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยซึ่งสนนราคาก็เหรียญหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับ โดยเฉพาะเหรียญที่สวยแชมป์เนี่ยขึ้นไปแตะถึงหลักแบบ ล้านแก่ๆได้เลยนะครับนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นบล็อกสองชาย ซึ่งถ้าผู้ ศึกษาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็จะรู้ว่าบล็อกเนี่ยมีอยู่สองบล็อกด้วยกันก็คือบล็อกสองชายกับสามชาย และยังแตกไปอีกนะครับว่าบล็อกสองชายแบบมีขี้กากกับไม่มีขี้กาก ส่วนสามชายนั้นเนี่ยก็ก็ มีแตกไปหลายบล็อกนะครับ เป็นสระอูคอไข่สระอูบอใบไม้สระอูตูดแหลมนะครับ อ่า แล้วก็ ยังมีเนื้อที่แตกต่างกันด้วย เช่นมี สามชายเนื้อเงินและสามชายเนื้อทองแดงนะครับ ส่วนสองชายเนี่ยจะพบเจอแค่สองเนื้อก็คือเป็นเนื้อทองแดงกับเป็นเนื้อทองแดงฝาบาทนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อเล่าสู่กันฟังนะครับ ยันด้านหลังก็มีน่าจะมีสองบล็อกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็แยกแยะกันไปนะครับนี่เป็นเหรียญนะครับ เหรียญจะต้องเป็นแอ่งนะครับ นี้อธิบายตามเหรียญเลยก็ก็เป็นแอ่งจริงๆนะครับ นี่ก็เอามานะครับ ส่วนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ได้มานะครับ ก็คือเหรียญอายุยืนเต็มองค์นะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ศรีนะครับ รุ่นอายุยืนเต็มองค์นะครับ วัด วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอตาคลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้ก็ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก็รันนัมเบอร์เหรียญนี้เป็นเบอร์ที่ สองหนึ่งเก้า นะครับ ก็การเช่าหาบูชากันก็เป็นพระที่ เอาว่าอยู่ในหลักแสนนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับแบบนี้นะครับแหมนะครับวันนี้ที่ผมนำเอาพระ สามองค์นี้นะครับมานะครับสององค์นี้อีกองค์หนึ่งเดี๋ยวรอไปใส่ตลับนะครับก็อยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้เราจะไปทำตลับทองนะครับหรือพระนำพระไปเลี่ยมทองใส่จีวรนั้นนะครับ แฟนเพจต้องระมัดระวังนะเนี่ยอย่างที่ผมทำมาเนี่ยท่านเชื่อไหมว่าตลับทองพวกนี้เป็นตลับทองเก่านะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยขอให้ทางร้านทองนะครับเขาช่วยทำให้นะครับคือทองเนี่ยมันจะมีสีซีดมีสนิมทองมีอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างนะครับอย่างอันเนี้ยผมกล้ารับประกันเลยว่า เอาไปให้ใครดูนี่คือตลับทองใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยแบบรู้เลยนะครับเพราะว่า เวลาท่านไป ซื้อตลับทองเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาจะนำทองคำเนี่ยมาขึ้นรูปนะครับเป็นรูปตลับนะครับหรือรูปเลี่ยม รูปเลี่ยมตามสัดส่วนขององค์พระนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตลับ จริงๆแล้วเนี่ยทองเนี่ยผมบอกเลยนะวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าตีเป็นกรัมเนี่ยตกกรัมถ้าวันนี้ตัดตลับใหม่เนี่ยตกกรัมละประมาณ สองพันสามร้อย บาทถึง สองพันสี่ร้อย บาทนะทอง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะแต่ ปัจจุบันนี้ร้านทองนะนี่ผมไม่ได้ว่าร้านไหนไม่ดีนะผมพูดภาพรวมนะว่าผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าทองอ่ะที่ร้านเนี่ยนำขึ้นมาทำตลับเนี่ย ใช้ทองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ท่านได้พูดไว้ไหมนะครับเพราะว่าทองเนี่ยท่านจะสังเกตเห็นนะงานบางที่นะทองจะสีแบบทองอลามแบบอิ่มเอิบเลยบางที่ทองก็ออกจะเหลืองอะไรแบบนี้นะครับดูเหมือนไม่ใช่ทองจริงอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่า เออเราดูไม่ออกหรอกนะถ้าเกิดว่าเขาขึ้นรูปตลับเนี่ยไม่ใช่ทองเก้าสิบนะเพราะอะไรครับเพราะว่าตลับพวกนี้ไม่ว่าจะมือหนึ่งมือสองนะท่านมือสองเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมถือในมือเนี่ยเอาไปลงชุบทองแท้เนี่ยออกมาเนี่ยอย่างกับตลับมือหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเราไม่ไม่สามารถรู้ได้นะครับดังนั้นการเช่าหาเนี่ยไม่ใช่การเช่าหาการซื้อจีวรใส่พระเครื่องเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของละกลไกราคานะบางที ผมสมัยก่อนก็เดินหาตลับนะครับก็ซื้อทั้งมือหนึ่งมือสองอะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นกับดุลยพินิจของแต่ละคนนะเหมือนห่วงเนี่ยเนี่ยที่ผมผมนำมาเนี่ยนะท่านเชื่อไหม ห่วงเฉพาะห่วงหูข้างบนเนี่ยนะผมซื้อใส่ให้เนี่ย หนาๆอย่างเงี้ยเนี่ย สองห่วงเนี่ยวันเนี้ยนะวันที่สิบสองเนี่ยสิบสองอะไรอ่ะสิบสองกันยายนเนี่ยท่านเชื่อไหมแค่หูอันเนี้ย อันละ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะท่านท่านคิดดูนะห่วงหูเนี่ยแค่อันข้างบนเนี่ยนะครับ สามพันหนึ่ง นะเนี่ยถ้าเราซื้อเราได้เอ่อ เจอร้านที่เราไว้วางใจนะครับเนี่ยตลับสองใบเนี้ยความจริงทองนี่ซีดมากเลยนะครับแล้วก็เริ่มมีสนิมทองแล้วปิดก็ไม่สนิทนู่นนี่นั่น ว่าวันนี้ก็เลยนำไปให้ร้านทองเนี่ยเขาทำการชุบสมัยผมบอกก่อนนะว่าการแกะตลับขึ้นรูปมาเนี่ยโปรเซสสุดท้ายเขาก็เอามาชุบทองอยู่ดีนะครับซึ่งอันนี้ผมเป็นตลับเก่าเขาก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ชุบทองอยู่ดีนะครับดังนั้นผมเลยบอกว่าเวลาจะซื้อพระ แล้วนำพระมาใส่สวมจีวรเนี่ยโดยเฉพาะตลับเนี่ยท่านต้องไปร้านที่ท่านค่อนข้างไว้ใจนะเพราะว่า ทุกอย่างอะทำออกมาแล้วมันมันมันดูดีอะนะเออเราก็อย่าไปโดนหลอกกันนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่มีความรู้อยู่แล้วก็ฟังแบบให้เป็น เรื่องที่แบบเอ่อท่านรู้อยู่แล้วก็แค่แบบฟังผ่านๆนะครับส่วนผู้ที่ยังไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ใบนี้ต้องอยู่กับผมมาสิบกว่าปีนะครับเห็นไหมครับสมัยก่อนการแกะลงแกะลายนี่โอ้โหละเอียดมากนะครับยิ่งเป็นตลับทองเก่าๆเนี่ย ทุกวันนี้นะครับคนที่นิยมในพระเครื่องไม่ได้ชอบแค่พระนะครับยังชอบสะสมตลับทองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ